ก็ไม่ได้ถูกบังคับนะคะเขาเต็มใจที่จะมาแต่งนะคะ
อืมไม่จริง
<laughs> มีความมองแรงค่ะทุกคนเพราะว่า เขาจะ ทำเป็นมีความทำเป็นค่ะทุกคน หันหน้าไปนิดนึงค่ะ
เออเธอเขาว่ากูก็สวยเหมือนกันว่ะบางทีอะ
สวัสดีค่ะกันนะคะอันนี้ก็คือ
คนถูกบังคับ
วันนี้นะคะกันจะมาทำคอนเทนต์แต่งหน้าให้พี่แหม่มนะคะวันนี้นะคะเราจะแต่งลุคสายฝอนิดๆนะคะวันนี้พี่แหม่มก็ไม่ได้ถูกบังคับนะคะเขาเต็มใจที่จะมาแต่งนะคะ
อืมไม่จริง
<laughs> วันนี้นะคะเดี๋ยวเราจะมาเริ่มแต่งหน้ากันเลยดีกว่าไม่พูดพร่ำทำเพลงละ วันนี้นะคะเราจะมาแต่งหน้านะคะ อันแรกที่เราจะลงก็คือ รองพื้นนะคะ ไม่บอกดีกว่าว่าใช้ของอะไรนะคะเพราะว่าเขาไม่ได้จ้าง เดี๋ยวกันจะลงรองพื้นก่อนเลยนะคะอันดับแรกเราจะลงที่มือก่อนแล้วก็เว้นที่หน้าหันหน้าหากล้องค่ะโอเค จะลงรองพื้นแล้วนะคะ ว้าว ปกปิดได้เนียนกริบ
ร้อย
อุ้ยหน้าสวยมาก ทุกคนโหวตหน่อยว่ากันกับพี่แหม่มใครสวยกว่ากัน เต็มใจหน่อยได้ไหมคะ
โหยทำเบาๆดิ
<laughs> อย่าบ่นค่ะ คุณก็อย่าบ่นได้ไหมคะต้องทาคอด้วยนะคะเดี๋ยวลอย
ไม่จ้างหรอก ไม่จ้างอะไรคะหันหน้าไปค่ะเดินลืมตาเลยคะมองบนค่ะมองบนค่ะ
มือหนักมากอ่ะ
มองบนค่ะ ถ้าบ่นอีกทีเลยจิ้มตาเลยนะคะ นี่นะคะ ลงรองพื้นเสร็จแล้วต่อไปมันคอนซีลเลอร์นะคะคอนซีลเลอร์นะคะลงใต้ตานะคะ นอนดึกหรือเปล่าคะคุณหันหน้าหากล้องค่ะ อุ้ย มองบนค่ะ เหมือนคุณไม่ ตอนเด็กๆคุณก็เคยรำไม่ใช่หรอคะเคยรำแบบ โรงเรียนอะไรอย่างนี้ เป็นนางนพมาศโรงเรียนไม่ใช่คะเคยเล่าให้ฟัง เหมือนคุณไม่เคย ทุกคนหน่วยเขาไม่เคยแต่งหน้านะคะแต่เขาเคยเล่าให้ฟังว่าเขาเคยเป็นนางรำของโรงเรียนนะคะ
ก็ ช่างไม่ได้มือหนักขนาดนี้
<laughs> อย่าบ่นค่ะอย่าบ่นอะลือตาค่ะ ลือตานะคะ
อืม
<laughs> ทุกคน ทุกคนลอยอะ ต่อไปนะคะเราจะลงเป็น เอ้ยการจะเขียนคิ้วก่อนนะคะ คิ้วต้องเป็นสีดำนะคะ เพราะว่าผมพี่แหม่มเป็นสีดำนะคะ เอาค่ะ เขียนคิ้วนะคะ
เราจะเริ่มจากข้างล่างก่อนนะคะ แล้วลงมาข้างล่าง
คิ้วนางแอบสวยนะ แอบปังนะหน้านางอะ
ดูให้มันเท่ากันนะคะ อยู่เฉยๆได้ไหมคะ นี่ แล้วกันก็จะใช้เป็นด้านหัวนะคะ ปัดคิ้วนะคะ
คิ้วเสร็จแล้วค่ะ นี่อาหารพันเอามองก็มาใกล้ๆกล้องหน่อยค่ะ
ทำไมปิงเลยอะ
<laughs> มันคืออ่ะเอาอยู่เฉยๆค่ะ ไม่ให้เล่นนะคะ
ดู
<laughs> มีความมองแรงค่ะทุกคนเพราะว่า ผัวจ๋า ต่อไปนะคะการจะ ปัดขนคิ้วนะคะ ปัดขนคิ้วให้มันแบบฟุ้งๆสายฝอเนาะ ขอปัดขนคิ้วนะคะ นี่คิ้วเธอแอบสวยมากเลยอะ สายฝอต้องปัดแบบนี้ฟุ้งๆแบบนี้
อยู่เฉยๆค่ะ นี่อ่ะทุกคนดูใกล้ๆจะปาดแบบแรก
นี่เห็นไหมคะ จะเป็นแบบฟุ้งๆนิดนึงโฟกัสปะเนี่ย ฟุ้งๆนิดนึงนะคะ ต่อไปจะ การจะลงตาแล้วนะคะ เข้ามาอีกนะคะคุณแม่คะ วันนี้ขอเอาตาสี
ส้มอิด
ส้มอิดนี่รู้ดีนะคะส้มอิดก็จะลงเป็นสีอ่อนก่อนนะคะหลับตาค่ะน้องแม่ หลับตาเบาๆนะคะเบาๆ
อ่ะจะลงไปสีส้มอ่อนก่อนสีแบบอ่อนๆอ่าเบาๆนี่อ่ะเบาๆเลยค่ะ ไปเลยค่ะ อ่อนแล้วข้างนี้ด้วย ลงลงส้มอ่อน
ลืมตาหน่อยค่ะ สวย ต่อไปนะคะจะลงเป็นสีเข้มตรงปลายตานะคะก็จะลงเป็นสีเข้มตรงปลายปลายนะคะ อ่า <laughs> ทุกคนเหมือนกัน อ่ะดูดูดูนี่ต่อไปอันนี้ก็
อืม
ขอ ขอเช็ดนิดนึงขอเช็ดนิดนึงอ่าตรงนี้ต่อไปนะคะก็จะลงเป็น อ่าเป็นเพชรวาวๆนะคะ
ยิ่งยิ่ง
ตรงกลางกลางตานะคะ
ยิ่งกับนกแก้ว
นกแก้วเรียกพี่อ่ะ หลับตาค่ะ เฉยๆได้ไหมคะนางแบบเนี้ย อ่ะ อุ้ยเลิศอยู่นะปังนะอุ้ยแรดมาก นี่ มีความวาวด้วย นี่นะคะมีความแอบ แอบเลิศแอบสวยนะคะต่อไปนะคะกันจะลงต่อไปนะคะกันจะดัดขนตาพี่แหม่มนะคะ มาค่ะพี่แหม่มดัดขนตาค่ะ มองล่างค่ะมองล่าง ล่างไปค่ะกลางๆค่ะโอเค นี่ก็เชื่อคนง่ายเนาะ ต่อไปนะคะกันจะปัดขนตานะคะ ปัดขนตานี้กันจะปัดเป็นสีดำนะคะ
ผัวเผื่อเจอกัน
ต่อไปขนตามองกลางมองที่ตรงตรงคอค่ะตรงคอน้องกันค่ะโอเคค่ะ มองบนเน็ตนิดนึงพออ่า อย่ากระพริบตาค่ะมันเลอะ อยู่ไม่นิ่งเลยอะเลอะ มองค่ะมองกลางค่ะอ่าโอเค
อ่าอย่าทำค่ะ เอ้ยอย่า
ต่อไปนะคะกันจะ บัดบัดนะปัดแก้มนะคะให้เป็นแบบนุดนุดหน่อยหน่อยเนาะ
รีบๆทาปากได้ไหม
ทำเป็นมีความทำเป็นค่ะทุกคน หันหน้าไปนี้ทีนะคะ
จะปัดขึ้นนะคะน่าจะได้เรียวๆนะคะนี่ค่ะน้องแมมโอ้มีความเป็นนะเราอะ เป็นกระเทยอะลิงอะตูดมันแดงไงฮะเนี่ยตอนนี้หน้าเหมือนแบบว่าลิงกินพริกมา ต่อไปเลยนะการจะปัดจมูกด้วยนะคะเพื่อความแบบโคเรียโคเรียหนาวหนาวอะอยู่เมืองเกาหลีหนาวหนาวว้ายสวยมาก หนาวแหละอะไรนะ
อืม
อ่ะ
มันลิงกูรู้
<laughs> ต่อไปนะคะก็จะลงเป็นไฮไลท์นะคะไฮไลท์เขาจะลงที่ สันจมูกเป็นอะไรอ่ะ เป็นอะไรคลิปนี้ก็ขำทั้งคลิปค่ะมาเร็วๆ
เหมือน เหมือนลิง
เอาเร็วๆด้วยอีนี่ไหม
อ้าย
อันไหนดีๆต่อไปเด้อเอ้ยต่อไปนะคะต่อไปนะคะจะลงเป็น
เหมือนลิงอ่ะ
อ่าไฮไลท์ตรงดัง จะหัวเราะทำไม
เรามีดั้งอยู่แล้วไม่ต้องเติมให้
มันคือทริคของการแต่งหน้า ลงตรงนี้หน่อยเวลา
ผู้ชายมาออกผกออกผับอะไรอย่างนี้มองเห็นชัดเจนนี้นะคะนี่อ๋อเราไปเพื่อน ต้องมุมปากด้วยมุมปากอ่านี่ปลายจมูกเลยหน้าสวยมากเลยค่ะทุกคนตอนนี้นะคะก็เสร็จไปครึ่งหนึ่งแล้วนะคะ
ต่อไปนะคะกันจะลงเป็น สีปากนะคะ
เออทาไม่เป็น
กันจะลงเป็นสีส้มก่อนแล้วก็สีแดงข้างในนะคะ อยู่เฉยๆค่ะ
อาจจะเม้มเม้ม เม้มเม้มนี้ อุ้ยสวยมากสีส้มๆ
ในกล้องมันอาจจะซีดนะคะเดี๋ยวกันจะถ่าย อ่าเบื้องเอ้ยกันจะถ่ายตอนเสร็จให้ดูนะคะจากกล้องสดนะคะเดี๋ยว
ในกล้องอาจจะแบบซีดไปนิดนึงแต่ตัวจริงไม่แดงไม่ไหวละ มันเป็นปวดขี้ ทำไมมันเลอะมันเลอะ อ่า
ปากโคตรเล็กเลยทุกคน มีความสวยมีความว้าวใครสวยกว่ากันค่ะยังไม่เสร็จค่ะ
เอา
ต่อไปนะคะก็จะทาสีแดงข้างในนะคะทาสีแดงข้างในอ่ะเม้มเม้มหน่อย เลิศปังไม่ไหวนะคะทุกคน ทำอะไรก็ให้ทุกคนดู นี่ อือสวยกว่ากันอีกอ่ะดู <laughs> อ๋อกันลืมอย่างหนึ่งค่ะกรีดตาเขานะคะ
ไม่กรีด
กรีดมันต้องเป็นเพื่อความปังหลับตาค่ะแค่เฉียวๆนะ
เฉียวๆแล้วก็การจะทำกะเหมือนสาวเกาหลีตอนนี้นะคะไม่รู้ว่าลุกอะไรแล้วค่ะ ลุกขึ้นยัง กันจะทำ กันจะใช้ดินสอเขียนคิ้วนะคะเพราะว่ากันอะชอบใช้ดินสอเขียนคิ้วกรีดตาเพราะว่าถ้าจะใช้อ่าเขาเรียกว่าอะไรอะ ที่กรีดตานั่นแหละค่ะก็ไม่ชอบว่ามันเลอะง่ายแล้วก็แห้งยากนะคะก็จะใช้เป็นดินสอเขียนคิ้วสีน้ำตาลนะคะเพื่อกรีดตานะคะเพราะว่ามันจะแห้งง่ายแล้วก็มันจะฟุ้งๆกว่านะคะ เออนี่เฉียวเด้อ ตา นี่
เธอนะเขาสวยอะจริงทุกคนหน้าสวยมาก ขอทำกะหน่อยได้ไหมคะ กะแบบ เกาหลีเกาหลีอะ กะทำกะ ไม่เห็นกะให้เลย
อืม
ไม่ได้ละมันไม่ได้กะอะพอละ
พอแล้ว
นี่ค่ะทุกคน
เหมือนอาหมวยกำลังจะไปตุจีนอะ โอ้กู
นี่นะคะทุกคนกันก็ได้ไปแปลงโฉมพี่แหม่มมาแล้วนะคะตอนนี้โชว์แม่ไม่ไหวแล้วค่ะ แม่กันเองนะคะนั่นคือแม่กันเองค่ะ แม่ทักทายกล้องหน่อย นี่คือแม่กันเองนะคะโชว์แม่ไม่ไหวแล้วไหนดูดิ เอายืนค่ะไหนลองยืนให้หนูดูหน่อยค่ะ <laughs> ทุกคนทุกคนว่าสวยไหม สวยไหม
เป็นนักเรียนญี่ปุ่น
ทำหน้าแบบยั่วๆนะคะ สวยมากอาหารซ้ายอาหารขวา สวยมากอ่ะเดินแบบนิดนึง
เขินว่ะ
<laughs> ทุกคนเขาโทรไปโชว์แม่ตั้งแต่แต่งหน้าเสร็จนะคะทุกคน
ผัวเผลอเมียเผลอเราเจอกันนะคะที่รัก
โอเค
คุยกับแม่ค่ะทุกคน
โสดยังซิงค่ะ
เดี๋ยวหาผัวให้
เออเธอเขาว่ากูก็สวยเหมือนกันว่ะบางทีอะ
มีความชมตัวเองค่ะทุกคน แล้วก็มัด
สวยสวยสิ
มัด
สวย
เขามัดแกะเองด้วยนะคะแล้วก็ติดกิฟเองค่ะทุกคน
สวยหรือซวย ไม่อยู่กับมันอ่ะ
ใช่ไหมคือจูบ
แล้วก็ไปหาชุดใส่เองทุกคน คนคิดว่าไงผ่านไหม
ปวดหมองไหมอยู่กับมันอะปวดหมอง
ปวด
บ๊ายบายกล้องหน่อย มา สวยอ่ะอ่ะหันมาหันมาหากล้องอีกหนึ่งทีค่ะ โอ้โห ปังมากแม่
เฉิด
สวยมากอ่ะขอยืนยืนอีกหนึ่งรอบค่ะ
เพิ่งรู้ว่ากูสวยกูหาผัวหรือฟังนั่นน่ะ
หาผัวดีกว่า มีคนพูดว่าหาผัวดีกว่า
เพิ่งรู้ว่าตัวเองก็สวยเหมือนกันนะเนี่ย
หันจะอ่ะหมุนหมุนรอบนึงค่ะ หมุนค่ะหมุน
นี่นี่ฉันมีแฟนหรือว่ามีน้องชายน้องชายที่เป็นตุ๊ดนะเนี่ยดูขานี่ยังสวยเลยคิดดูดิ มีความโชว์ค่ะทุกคนหันหน้ามีทีอ่ะเดี๋ยวเราจะปิดคลิปกันแล้วอ่ะบ๊ายบาย
เจอกันไหมครับ
ติดต่อได้นะคะผู้ชายอะ ผู้ชายติดต่อได้แต่ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบาย